สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยาวสิพาพี่น้องมาเก็บมะเขือเทศค่ะ มะพริกพวมงามค่ะพี่น้องเอ้ย มะพริกพวมงามเด้อค่ะพี่น้อง เก็บมะเขือเทศก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิเก็บเอายอดบักอื้อไปกินกับตำบักแตงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อวางอันนี้ก่อน คุณค่ะพี่น้องมะเขือเทศ ปลูกไว้นำข้างๆรั้ว แซ่บๆค่ะมะเขือเทศอันนี้ค่ะพี่น้อง มะเขือเทศนี่แซ่บๆตัว มันออกมันอันมันบ่เละเกินไปค่ะพี่น้องมันเป็น หวานมันหวาน <coughs> หน่วยน้อยๆแน่ๆก็มี อ่า <coughs> ตกยามกลางคืนเนาะค่ะพี่น้องบ่บ่แม่นยามกลางคืนติล่ะยาม ยามแลงก่อน ก่อนสิพากันเข้านอนเนาะยามหิว เอามะเขือเทศมากิน นั่งกินเบิ่งโทรทัศน์โอ้แต่กี้ยาวบ่เคยกินค่ะพี่น้อง ยาวบ่เคยนั่งกินมะเขือเทศ เล่นจักเทื่อเคยใส่แต่ตำบักหุ่ง มื้อวานนี้อั่น อ้าย อ้ายเพิ่นมาก็บ่รู้จักเก็บไปกินเดะ อ้ายเพิ่นอันอยู่แฟลตนั่นนะค่ะเพิ่นบ่ได้มีอั่น มะเขือเทศกินคือจั่งยาวเนาะยาวปลูกเบิด อ้ายเลาปลูกทุ่งเทิงแฟลตบ่ได้เนาะ <coughs> ย่างชมต่อค่ะพี่น้องชมไปทางพี่เนาะค่ะเนาะ ดอกอิหยังซะมางามแท้เบิ่งแหน่พี่น้อง งามงาม เก็บมะเขือเทศต่อค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ข้างรั้วค่ะพี่น้องข้างหนทางรถ <laughs> ปลูกไว้ ปลูกไว้ซื่อๆอะค่ะพี่น้องจักสิได้กินบ่ได้กินที่แรกก็ได้คิดว่าปลูกไว้ซื่อๆ อันนี้ ติดหมาก เขาเจ้าย่างมาเขาเจ้าก็เก็บกินเด้อล่ะค่ะผู้ลางคน มาเด้อค่ะพี่เพ่นมาเอามะเขือเทศไปกินเด้อมาเด้อพี่ดาวเด้อ เอ่อพี่ๆเพื่อนๆพี่จ๋า <laughs> มาเอามะเขือเทศไปกินค่ะพี่จ๋า เอ่อหลายๆคนเนาะค่ะเอ่ยชื่อบ่เบิดก็ได้เนาะ มาเอามะเขือเทศไปกินค่ะ จงไว้สักกันซุมนี่มันทันได้นั่น นี่ งามเนาะ เว้าเว้าตรงๆอีหลีเด้อค่ะพี่น้องบ่เคยปลูกอิหยังได้กิน คักปานนี้ <laughs> นี่ค่ะ ไปเบิ่งในพุ่นต่อเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดอกไม้งามๆค่ะ หอมหอม หอมหอมจ้ะพี่น้องดอกกุหลาบพันธุ์นี่ เบิ่งค่ะ หอมคักค่ะพี่น้อง ทางพุ่น ทางพุ่น จ้า กลับมาเบิ่งบักพริกก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ดกคักค่ะพี่น้องบักพริกก็ได้ ดกคักค่ะได้กินหมากอยู่ดอกค่ะปีนี้เนาะ ปีกายนี่ปลูกไว้บ่ได้กินหมาก <laughs> มันเป็นกูดกูดเนาะ เอ่อเห็นเห็นพี่ <coughs> พี่แขกแล้วปลูกแล้วบ่ได้เด็ดยอดเนาะของเหย้าเด็ดเด็ดเด็ดยอดนะคะ เบิ่งห้อยเด็ดยอดค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งห้อยเด็ดยอดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพริกอีหยังเนาะค่ะ สีเพิ่นแตกต่างกันเนาะ ค่ะพี่น้อง อันที่ย่าว่านั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่อะค่ะผักผักอีตู ผักอีตูงามค่ะค่ะใส่ใส่ในกระถางไว้งามค่ะ งามคักเด้อค่ะผักอีตูเอาไว้เอาไว้ในเฮือน ไปค่ะพี่น้องย่าพาไปเก็บอัน อ้า เบิ่งต้นบักฮุงก่อนค่ะพี่น้องต้นฮุงปลูกใส่กระถางยามหนาวก็เอาเข้าไปในบ้าน บ่ถือหยังดอกค่ะ ถือแล้วมัน คิดหลาย วางกล่องก่อนเด้อค่ะเด้อ มักอันอื้อค่ะพี่น้องบักอื้อใหญ่แล้วเนาะยามมื้อมื้อมื้อวานนี่ตัดค่ะพี่น้องเพราะว่ามันมันยาวคักโพดปานนี้ ที่แรกสามีบ่ให้ตัดติล่ะพี่น้องเบิ่ง กินนำก็บ่ทันค่ะยอบักอื้อ อ่ามื้อเช้านี้เอาไปออมใส่อันนั้น ออมใส่อันไก่ ออมใส่ไก่สิได้ตัดยอดต้นมะเขือเทศอีกเด้อค่ะพี่น้องมันมือมันมันหลายคักหลายแน่พุ่นน่ะ อุ้ยเบิ่งพุ่น เดี๋ยวเด้อกันเด้อค่ะพี่น้องตั้งกล้องก่อนเด้อค่ะ จ้าพี่น้อง เก็บมะเขือเครือ เขือเครือหลายบักฮุงค่ะพี่น้องนี่ไหม ต้นบักฮุง เด็ดอันนี้ออกก่อน อัน <coughs> ก็มันสิหกจังซี่ค่ะพี่น้องสิเว้าสู่ฟัง เขาเจ้าบอกให้ตัดอยู่ค่ะแต่ยาวก็ตัดอยู่แล้วบัดที่นี่ช่วง ช่วงปู่บ่สำบายค่ะพี่น้องก็เลยได้ไปเฝ้าบ้านปู่เนาะค่ะเนาะก็บ่มีเวลามาเบิ่งมันอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งหยังล้มระเนระนาดกันเบิดเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่งยอดนำก็บ่ทันค่ะมันหนัก มันก็เลยล้มลงจังซี่ค่ะพี่น้อง ก็ซ้ำมันเนาะค่ะเนาะปีหน้าก็เอาใหม่ ปีหน้าเฮ็ดใหม่ค่ะพี่น้อง เบิ่งอะ จั่งใดสิเก็บเอาเบิดล่ะบัดทีนี้ มันหกอึ้งตึง <laughs> แน่ค่ะพี่น้องเอ้ย มะเขือเทศ มาเด้อพี่เพ่นมาเอามะเขือเทศไปกินเด้อ พี่เพ่นพี่ดาวเด้อ <laughs> พี่พี่เพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อ มาเอามะเขือเทศไปกินพี่จ๋า เอามะเขือเทศไปกินแต่มันหลายคักเด้อค่ะพี่พี่จ๋าเอ้ย มักพริกก็กำลังดกค่ะพี่จ๋า มะคุงก็สิได้กินหมากบ่นี่ <laughs> พี่น้อง โอ้จักไปอยู่ไสแน่เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ตายหล่น หล่นซ้ำ เก็บไปฝากคนข้างบ้านนำก่อน มันหลายค่ะพี่น้องกินนำบ่ทัน โอ้ย มันหกเข้าไปบ่ได้ก็มีค่ะพี่น้องได้ล่ะเข้าไปจังไดล่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องมันหกคักหกแน่อีหลีเด้ โอ้ยเด็ดถือเอามาแค่เครืออันนี้ซ้ำโอ้ตาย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 เกือบค่ะ มึงแน่เด็ดออก อันจะได้แต่งออกใหม่ หลายเลยค่ะพี่น้อง บ่เก็บเอาเอาเบิดดอกค่ะ ว่าสิเก็บไปฝากกันคนข้างๆบ้านเบิ่ง เบิ่งค่ะมันหลาย อืม แล้วสิกองก้นใส่อัน อันกล้องอีก <laughs> กำลังแดงก็มีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้ เบิ่งค่ะ <laughs> มันอยู่ในขี้ดิน เหยียบแตกป้อแป๊ะป้อแป๊ะ เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะพู้นน่ะ หลายคักค่ะพี่น้อง อ้าว ก็ยังตกลงมาอีกอยู่ อืม เบิ่งหน่วยมันค่ะพี่น้อง หน่วยมะเขือเทศ ตัดออกค่ะพี่น้อง อันนี้แหม เบิ่งดอกมะอื้อค่ะพี่น้อง แต่มันหลายแห้งดอกดอกมะอื้ออันนี้ก็อุตส่าห์ผสมแล้วเรียบร้อยได้เนี่ยผสมแล้วเนี่ย อันนี้ก็หน่วยงาม ตัดค่ะพี่น้อง เพราะว่าสามีหั่นล่ะค่ะบอกว่าอัน จองมันไว้จองมันไว้มันปลูกไว้ข้างในอันหนึ่งทดสอบทดสอบ ปีนี้เป็นปีทดสอบเด้อค่ะพี่น้องทดสอบเบิ่ง ทดสอบเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ แล้วอยากสิพาพี่น้องมา เก็บเอามะเขือนี่ไปนำ เบิ่งค่ะพี่น้อง หน่วยบากใหญ่ หน่วยใหญ่ก็วังหันเนาะ วังหันหน่วยน้อยๆ มักอื้อ อื้อค่ะพี่น้องอื้อ หน่วยใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวยาสิพาไปเบิ่งข้างๆทางพุ่นเนาะค่ะ อัน มักพริกค่ะพี่น้อง หมากพริกอีหยังนี่ โอ้ย อันละเอาอันซื้อตอนมันมาค่ะพี่น้องเพิ่นว่ามันเผ็ดหน่อยๆว่าซั่นสามีว่าอยากกิน เผ็ดว่าซั่นอยากกินเผ็ดหน่อยๆนั่น ซื้อมาเบิ่งค่ะพี่น้อง แดงล่ะ สุกล่ะอันนี้ก็จนว่างากองมันหน่วยใหญ่นะ อืม อันมักพริกอันนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งมักพริกอันนี้ค่ะ อืมหมากเพิ่นเป็นหมากสีขึ้นเทิงฟ้าเนาะ ก็มีแดงแน่แล้วเนาะอันนี้กำลังกำลังสีแดงค่ะ อืม เป็นหมากเต็มเลย มักอัน สิได้เฮ็ดข้างใหม่ค่ะพี่น้องค่าตั้งแต่ไปบ้านปู่แล้วก็บ่ได้อัน บ่ได้อันดูแล ในเรือนปลูกผักเจ้าของเลย เนาะช่วงนี้แล้วก็พี่น้องเบิ่งมักพริกค่ะพี่น้องเดี๋ยวยาพาไปเบิ่งมักพริก มักพริกมักพริกขาวค่ะพี่น้องเบิ่งมันล่ะอันปลูกไร่สวนผสมอีหลีค่ะพี่น้อง <laughs> กองกันเอเล่แล้วก็อันจักบ่เหี่ยวจักว่าบ่เหี่ยวขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็สิสูงรับรับเอาแสงสว่างเนาะ <laughs> อืมมักพริกอันนี้ก็พวมเป็นดอกก็จักสิติดบ่ติดค่ะพี่น้องสิเอาอันสิเอาฮอร์โมนไข่มาใส่อยู่ เฮาสิตัดแนวสิตัดเอาอันนั้นนี่มันออก <laughs> ตัดเอามักอื้อออกค่ะพี่น้องมักอื้อนี่สุกแล้วก็สิเอาไปบ่แม่นสุกติล่ะให้มันใหญ่ซะก่อนก็สิ ตัดแล้วก็สิแต่งออกค่ะพี่น้องต้นมะเขือขอกเขือเคียมื้อนี้ ยังทันบ่ยังบ่ทันได้มีเวลาค่ะพี่น้อง จ้ะ มะเขือก็กำลังออกหมากอีกค่ะพี่น้องนั่น ซอหมากแล้วเนาะค่ะ เอ่อสิได้เอาฮอร์โมนมาหดฮอร์โมน มาหดให้เพิ่นเป็นหมากเนาะ อืม อันแต่ว่าเหย้าปลูกอันนี้บ่ได้กินค่ะพี่น้อง ปลูกอันหมากไส้บ่ได้กินหมากค่ะพี่น้องหมากไส้ เบิ่งค่ะพี่น้องอย่าพาเบิ่งหมากไส้เด้อ นี่ค่ะ อันนี้คือยอดยอดบักไส้มันสูงแล้วเนาะค่ะมันยังบ่เป็นหมากให้กินค่ะพี่น้องอย่าบ่ได้กินหมากดอก จักหน่อยหนาวก็มาแล้วเนาะ บัดนี้ผักอีตู่อยู่นี่ก็มีเด้อค่ะพี่น้องนี่บักฮุ่ง เหี่ยวขึ้นเหี่ยวขึ้น นี่ผักอีตู่อยู่นี่ก็มีผู้ใดบ่มีก็มาเอาเนาะค่ะแม่แม่ไอดามาเอาหมอก อันผักอีตู่เพิ่นอยากได้ผักอีตู่มาเอาผักอีตู่ไปกิน แต่มันหลายคัก มักพริกซุมมื้อนี้ก็สิได้เอาใส่กระถางค่ะพี่น้องให้สามีว่างก่อนพาให้เพิ่นพาไปซื้อกระถางมาใส่เพราะว่าจักหน่อยก็หนาวแล้วเนาะ อีกประมาณสามเดือนหนาว มะเขือเคียก็สิได้กินโดนอยู่แต่ว่าก็สิเพาะใหม่เพาะใหม่เอาไว้ถ้าปลูกกินในบ้านเนาะ แล้วบัดที่นี่อันพี่น้อง อันนี้เลยค่ะอันนี้เลย ขอบคุณหลายๆน้องตายเนาะค่ะโอ้น้องตายมาเอาเด้อมะเขือเคียไปกิน แต่ว่าน้องตายแล้วบ่อึดกินดอกว่ามะเขือเคียเนาะอันนี้ค่ะพี่น้องอันน้องตายแล้วแนะนำบอกว่าอันพี่ยาวเอาอัน ในอัน หยังก็เขาเอิ้นผักซี่อันใบเลื่อยหั่นบ่ต้องท่าให้มันแก่เด้อเอื้อยพอเหลืองๆเอื้อยหว่านโลดว่าซั่นติดคือน้องตายแล้วว่า อีหลี นี่ค่ะพี่น้องงามคักเต็มเต็มเต็มเลยเต็มเลยแล้วก็มีในเฮือนอีกกระโปงอีกหลายค่ะพี่น้องแล้วบัดที่นี่อู้แต่มันขอบขอบคุณหลายๆน้องตายอันนี้จักมันต้นอีหยังค่ะสงสัยสิเป็นต้นบักนาวหรือต้นมะขามอันต้นมะส้มเขียวหวานก็บ่รู้ค่ะ เอามาปลูกเอาเอาในมาทิ่มไว้เนาะค่ะทิ่มทิ่มคู่กันไปบ่รู้ว่ามันสิเกิดบ่เกิด ก็ทิ่มคู่กันไปเนาะค่ะพี่น้องแต่มันนั่นคักอืม พุ่น โอ้จังได๋สิถือเมื่อได้ล่ะฮะนี่ เต็มเลย เนาะค่ะเบิ่งมะเขือเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็สิบเจ็ดนาทีแล้วเนาะค่ะเนาะก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมตนจนจบคลิปเนาะค่ะ <laughs> เนาะค่ะอ่ะพี่น้องป้องไปท่านใดที่บ่มีมะเขือเคียกินเนาะค่ะเนาะบ่มีผักอีตูมาเอาเด้อค่ะบ่มียอดมะอื้อไปแกงใส่เห็ดก็มาเอาเด้อค่ะบ่มียอดมะอื้อไปแกงใส่หน่อไม้ก็มาเอาค่ะอันพุ่นๆก็หลายค่ะพูนพุ่นพุ่นพุ่นค่ะพี่น้องเนาะค่ะพุ่มบักใหญ่มักมักอื้อเนาะค่ะเนาะ มามาค่ะมาเอาเด้อค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะบ๊ายบายพ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง